มี gripper ไหม
โอ้โห โคตรใหญ่อะแป๊บนึงจับหางไม่ได้แป๊บนึง ไม่ได้ปล่อยปล่อยสายนะ
ครับผมปล่อยให้
นะนับหนึ่งสอง
อ่ะครับ อุ้ยสิบ
สิบละ
สิบ มีเหาขึ้นมาด้วย
โอ้ย
โอ้โหอันนี้เหนื่อยอันนี้เหนื่อยแบบปลาช่อนนี้ตี
น้าวินัยทำด้วยอะไรวะเนี่ย
มัน มัน มันรอบสองสามสองรอบสามรอบอ่ะ
เขาฉลามเหรอ
อ่านี่ครับ ตัวที่สองสำหรับวันนี้ บนเรือคายัก trophy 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 double trophy ตัวนี้น่าจะประมาณกี่โลดีครับนั่นตี
น่าจะมีเจ็ดถึงแปดนี่แหละครับ
เจ็ดถึงแปดเนาะเป็นสละครับ ไซส์กำลังสวยเลย
อืมไซส์สวยมากเลยครับ